นี
จ๊ะเอ
่ สวัสดีค่ะพบกับช่องใยหม่อนชวนเที่ยว นี่กระเป๋านักท่องเที่ยวกระเป๋าท่องเที่ยวกระเป๋าท่องเที่ยวหรือเปล่า
ไม่ใช
ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่
่ ใช่
เป็นกระเป๋าเดินทางแต่พก ร้านไอศครีมอยู่ในกระเป๋าด้วย
ไหนๆขอดูหน่อยค่ะที่ฉลาก
โอ้
นี่นะคะเป็นเอ่อขนมไอติมนะคะในกระเป๋าใยหม่อนมาขายไอติมกันดีกว่า
มาเร็ว เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ เปิด มาเร็ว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 ฮึบฮึบ เปิดแล้วนะสาม สองหนึ่ง เฮ้ย โอ้ ยังยังยัง อ๋อ คือเป็นแพ็คมาแบบนี้เลยนะครับนี่ เราต้องใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อน ฮึบ นี่ อ่ะ จะปิดร้านแล้วเหรอลูก ไม่ได้นะคะ อ่ะ นี่ เป็นแบบนี้ก่อนนะ เราจะแกะแล้ว ช่วยแกะกันแล้ว มอนนี่เฮมอน เฮมอนไอศครีมไหม มาเทกันก่อนเทเทเท เอานะเราจะเทออกแล้วนะเทก่อนปุ๊บ นี่ของเล่นเยอะแยะเลย เออ อ่ะ ไอศครีมมามาไหม มามัม อืม อันนี้ไอศครีมด้วย ไอศครีมไอศครีม อันนี้ด้วยนี่นี่นี่ไอศครีม อ่ะ อืมพ่อละพ่อละพ่อมัมมัมหน่อยได้ไหม พ่อมัมมัมหน่อยอืม
อ่ะให้แม่เหรอให้แม่อ่ะโอ้ย
โอ้ยโอ้ย ไอศครีมพังหมดแล้ว
โอ้โห
นี่
นู่นนู่นโอ้โหของพ่อเป็นรสช็อกโกแลตด้วย
นี่
เยมอน
อืมเอาละเราเล่นตามอำเภอใจละต่อไปเราจะมาดู
เล่นเลยเล่นแบบปกติไปเลย
มาดูนะฮะว่ายังไงดี
อืม
อ๋อเขามีตัวอย่างด้วยอย่างนี้ไง
ใช่แล้วก็เขามีสติกเกอร์มาให้ติดด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยวเราต้องต้องประกอบให้ให้ตามรูปแบบเขาก่อนนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูมาแล้วนะ
จ้ะอุ้ยอุ้ยหู
เสร็จแล้
โอ้โห
ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กถล่มร้านไอศกรีม
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวก่อนลูก
ขอทำไมอร่อยไหมคะกินใหญ่เลย เก็บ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 
ร้านพังหมดเลยอ่ะ ร้านพ่อ
เพิงพังไปแหละบอก
พังหมดเลยอ่ะ
ร้านพังหมดเลย
เอาใหม่เอาใหม่เราเปิดร้านกันใหม่ เอาละร้านไอศกรีมไม่ค่อยสมประกอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็น่ารักอยู่นะ
อืมเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเด็กครับคุณเด็กคุณลูกคุณลูกมีเงินหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า <laughs> หิวมากเลยเลยสิโอ้โหหิวมาก อืมมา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  เดี๋ยวจัดใส่จานให้ โอ้ยขโมยขโมยไอศกรีมไปไหนเอามานี่ก่อนค่ะ อ่ะในเวลาเปิดร้านไอศกรีมแล้วลูกค้ารายแรกก็มาแล้ว อืม เอาแบบใส่ถ้วยไหม นี่ค่ะ อึ๊บโอ้ ขโมยไปหมดเลย ขโมยไปหมดเลยได้ไงล่ะ ไอศกรีมก่อนนะ เล่นตรงนี้อ่ะ อืมเราเปิดร้านตรงนี้ก็ได้อ่ะอืม อ่าสวยไหมอีกแล้ว ขโมยไอศกรีมพ่อค้าไปหมดเลย
ขอขอกินหน่อยป้อนพ่อหน่อยป้อนพ่อหน่อย
พ่อค้าก็หิวนะมัมมัมหน่อย
ป้อนพ่อหน่อยค่ะ อามป้อนพ่อหน่อยอาม
อาม อ่ะโอเค
อืม
ดูนะ อาม อามเนี่ยขโมยไอศกรีมมาอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห
แม่ขอกินด้วยที แม่ขอกินหน่อยนะนี่นี่ นะอ๋อต้องใส่อันนี้ก่อนใช่ไหมคะลูกใส่อันนี้ก่อน อืม อืม อืม
คุณแม่ตะกาตะกามมาก
อ่ะเราแบ่งกันกินสองคนเราแบ่งกันกินสองคนหนึ่งสองสาม ไม่เอาเหรออ้าปาก อ้าปาก อืมงาม อืม
โอ้โหพังหมดแล้ว
พังหมดแล้วเนี่ยยังเล่นไม่เป็นเลยนะคะเอางี้ เราอ่ะกำลังจะจัด เออโซนของเล่นให้น้องใยหม่อนตรงนี้นะคะก็ตรงนี้อาจจะยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูต้นไม้ที่เราเตรียมเอาไว้จะจัดสวนเนาะพาน้องใยหม่อนไปดูต้นไม้ด้วย เฮ้ยอันนี้กินไม่ได้ นี่ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบน้อยสีชมพูน่ารักหอมมากหอมดมดมก่อน อืมดมสิ อืม เป็นไงบ้าง
เหม็นหรือเปล่า
ต่อไปอันนี้ต้นโหระพาเอ้ยไม่ใช่กะเพราหอมมาก อืมดม
เออ ใครก็ดมกันถูกเรา
อันนี้ พริก พริกอันนี้กินได้นะอ่ะแม่เอาให้กิน
พริก เฮ้ย no no
อันนี้ด้วยอันนี้คือพริกสีม่วงคุณพ่อดู กิน อ่ะ อันนี้พริกชี้ฟ้าพริกชี้ฟ้าอ่ะ อืม <laughs> ส่วนอันนี้นะคะดอกไม้ น่ารักมาก นี่ ว้าว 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 ไม่สนใจอะไรเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้เราจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังอ่ะ เราจะมีคลิปสนุกๆของน้องใยหม่อนไว้ดูอีก วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จุ๊บ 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 อืม